โรงเรียนบ้านหนองตราด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1นายประวิทย์ กุสันเทีย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตราด นักเรียนในปีการศึกษา 2564 มีจำนวน 69 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการครู 4 คน พนักงานราชการครู 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน โรงเรียนบ้านหนองตราดขอนำเสนอ แนวทางการดำเนินงานตามอัตลักษณ์ 29 ประการ มาตรฐานที่ 1 ด้านกายภาพ โรงเรียนบ้านหนองตราดได้จัดทำป้ายโรงเรียนวิถีพุทธติดไว้บริเวณหน้าโรงเรียน เพื่อเป็นการประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่า โรงเรียนนี้คือโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อให้ทุกคนรับรู้ร่วมกัน โดยมีพระพุทธรูปบริเวณโรงเรียน มีเครื่องบูชา และให้นักเรียนกราบไหว้ทุกวัน พระพุทธรูปประจำโรงเรียนอยู่ทางด้านหน้าในที่ที่สมควร มีการจัดทำความสะอาด และมีการเคารพบูชาพระพุทธรูปเป็นประจำ มีพุทธศาสนสุภาษิต มีพระราชดำรัสติดตามที่ต่างๆ และมีการปรับปรุงบริเวณอยู่เสมอ มาตรฐานที่ 2 ด้านพฤติกรรมผู้บริหาร ครู และนักเรียน คณะครูและนักเรียนรักษาศีลห้า โดยจะมีการสมาทานศีลห้าในกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และทุกวันก่อนรับประทานอาหารกลางวัน นักเรียนทุกคนจะท่องบทพิจารณาอาหารพร้อมกัน รับประทานอาหารอย่างมีสติ ไม่ดัง ไม่หก ไม่เหลือ และในทุกวันอังคารจะจัดอาหารมังสวิรัติให้แก่นักเรียนและคณะครู เพื่อเป็นการสร้างวิสัยที่ดีในการรับประทานอาหาร แสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ และยังเป็นการสร้างความรักสามัคคีในหมู่คณะ ด้วยการปลูกฝังให้นักเรียนทุกคนประหยัดอดออม ถนอมใช้เงินและสิ่งของ นักเรียนฝากเงินโดยรู้จักการออมอย่างเป็นรูปธรรม ส่งเสริม และจัดกิจกรรมให้นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การทำโครงงานที่นักเรียนสนใจ คือ โครงงานคุณธรรม มาตรฐานที่ 3 ด้านการเรียนการสอน ครูและนักเรียนสวดมนต์ บริหารจิตเจริญภาวนาก่อนเข้าเรียนทุกวัน ทำให้นักเรียนและครูมีจิตใจจดจ่อต่อสิ่งที่ทำเป็นอย่างดี มีการจัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการวิถีพุทธทุกกลุ่มสาระ สอดแทรกคุณธรรมในการเรียนการสอนทุกชั่วโมง ครูนำนักเรียนทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน วัด และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ด้วยความเต็มใจ นอกจากนี้ยังได้เข้าร่วมและช่วยเหลืองานกิจกรรมต่างๆของชุมชนอยู่เสมอ เช่น งานวันสำคัญต่างๆ งานบวช งานบำเพ็ญกุศลศพ อีกทั้งผู้บริหารยังส่งเสริมให้ครูและนักเรียนร่วมกันจัดทำโครงการคุณธรรม นอกจากนี้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารและนักเรียนทุกคนได้ไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดทุกวันสำคัญทางศาสนา ฟังธรรม ปฏิบัติสมาธิภาวนา ร่วมกับประชาชนในชุมชน นอกจากนี้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารและนักเรียนทุกคน ได้ร่วมกันเข้าค่ายโครงการปฏิบัติธรรมอย่างน้อยปีละ1ครั้ง มาตรฐานที่ 4 ด้านกิจกรรมประจำวันพระ โรงเรียนบ้านหนองตราดได้จัดกิจกรรมใส่ชุดขาว ชวนน้องเข้าวัดกินมังสวิรัติ คณะครูและผู้บริหาร นักเรียน ร่วมกันสวมชุดสีขาว และตักบาตรพระสงฆ์ได้ปฏิบัติศาสนกิจของชาวพุทธ จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตร ฟังธรรมในวันสำคัญทางศาสนา วันสำคัญของชาติทุกครั้ง และในทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์ จะมีการจัดสวดมนต์แปล ทำให้นักเรียนสามารถเข้าถึงพระพุทธศาสนาได้ง่ายขึ้น และเพิ่มพูนสติปัญญาแก่เยาวชน ให้ฝังแน่นอยู่ในวิธีปฏิบัติของชาวพุทธ มาตรฐานที่ 5 ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ โรงเรียนได้ดำเนินการควบคุมดูแลแม่ค้าภายในโรงอาหาร ไม่ให้มีการจำหน่ายอาหารขยะ ปลูกฝังให้นักเรียนรู้โทษของอาหารขยะ ส่งเสริมปรัชญาวิธีพูดที่ว่า กิน อยู่ ดูฟังเป็น รวมถึงการส่งเสริมนโยบายอดออมได้อีกทางหนึ่ง ด้วยการไม่ดุด่านักเรียน มีส่วนสร้างพฤติกรรมของครูผู้สอนในด้านปิยวาจา โดยใช้เมตตาเป็นตัวนำในการปฏิบัติต่อนักเรียน แม้จะเป็นการยากในการควบคุมผู้เรียนให้อยู่ในระเบียบวินัย แต่ทำให้ครูกับนักเรียนมีความสนิทสนมผูกพันกันอย่างใกล้ชิดเหมือนคนในครอบครัว ชื่นชมความดีหน้าเสาธงทุกวัน และมีการมอบของรางวัลให้แก่นักเรียนที่ทำคุณความดีต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีพลังในการทำความดี มีความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตนเองทำ และเพื่อโน้มน้าวจูงใจให้นักเรียนคนอื่นๆ หันมาทำความดี ผู้บริหารและนักเรียนมีสมุดบันทึกความดีทุกคน และบันทึกความดีอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ได้ทบทวนอยู่เสมอว่าที่ผ่านมาตนได้ทำความดีสิ่งใดไว้ ผู้บริหารได้ส่งเสริมให้นักเรียนและคณะครูสอบธรรมศึกษาทุกคน ในการประชุมทุกครั้ง จะมีการเจริญสติ เจริญปัญญา เพื่อเป็นการพัฒนาครู ทำให้บรรยากาศในการประชุม เต็มไปด้วยมิตรไมตรี ทั้งยังมีพระมาสอนอย่างสม่ำเสมอ กิจกรรมเด่น กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงคุณค่าของวันสำคัญต่างๆ 2. เพื่อให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของโรงเรียน 3. เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โดยมีเป้าหมายคือ ผู้บริหาร ครู และนักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันวิสาขบูชา วันเข้าพรรษา วันมาฆบูชา วันออกพรรษา วันอาสาฬหบูชา เป็นต้น กิจกรรม ช่วยงานชุมชนทุกคนสุขใจ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นระหว่างนักเรียนกับชุมชน บ้าน วัด และโรงเรียน เพื่อเป็นการช่วยเหลือคนในชุมชน ไม่ว่าเป็นงานบุญหรืองานมงคลต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝน มีทักษะและเกิดความชำนาญมากขึ้น และเพื่อให้นักเรียนรู้จักการเสียสละและช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทน เป้าหมายคือ ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน และนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองตราดทุกคน ระยะเวลา ปฏิบัติกิจกรรมตลอดปีการศึกษา ตัวชี้วัดความสำเร็จ 1. ผู้บริหาร ครู นักเรียน ได้ช่วยเหลือชุมชน เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างบ้าน วัด และโรงเรียน 2. นักเรียนมีน้ำใจช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทนเป็นการปลูกสร้างจิตอาสาให้เกิดขึ้นในจิตใจ และนักเรียนมีความสุขที่ได้ช่วยงานบุญในชุมชน กิจกรรมสวดมนต์ทุกสุข วัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาบุคลิกภาพทางกาย โดยให้โอกาสนักเรียนในการแสดงออกในกิจกรรมที่อยากทำ 2. เพื่อปลูกฝังค่านิยมที่ดีงามให้แก่เยาวชน ให้รู้จักและรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรม 3. นักเรียนสามารถสวดทำนองสรพัญญะ หรือสวดมนต์แปลได้บางบท 4. นักเรียนสามารถนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน วิธีการดำเนินการ ผู้บริหาร ครู และนักเรียนทุกคน สวดมนต์ทุกวันศุกร์ กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นแนวคิดในการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง ลดการเกิดขยะ และการทำให้ขยะเหลือน้อยที่สุด 2. เพื่อจัดการขยะที่เหลืออย่างมีประสิทธิภาพ สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ เป้าหมาย นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองตราดอย่างน้อย95%รู้จักแยกประเภทของขยะ และวิธีการกำจัดขยะที่ถูกวิธี ตัวชี้วัดความสำเร็จ 1. นักเรียนทิ้งขยะลงถัง 2. นักเรียนสามารถคัดแยกขยะได้ 3. ชุมชนเกิดความพึงพอใจต่อโรงเรียนในการอบรมบุตรหลาน ให้เป็นคนดีมีความรับผิดชอบ กิจกรรมโครงงานคุณธรรม หนองตราดนักออม มีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อให้นักเรียนรู้และเข้าใจหลักการออมเงิน 2. เพื่อให้นักเรียนออมเงิน และตระหนักถึงคุณค่าของการออมเงิน เป้าหมาย นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองตราดอย่างน้อย95%ออมเงินอย่างถูกวิธี โรงเรียนบ้านหนองตราดขอขอบคุณค่ะ